สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับทฤษฎีที่มุ่งอธิบายถึงสัมพันธภาพระหว่างบุคคล ด้วยการเข้าถึงพฤติกรรมและอารมณ์ของตนเองและผู้อื่น ทฤษฎีนี้มีชื่อว่าทฤษฎีหน้าต่างโจฮารีค่ะ ทฤษฎีนี้ถูกคิดค้นโดยนักจิตวิทยาชาวอเมริกัน ชื่อโจเซฟ ลูปและแฮร์รี่ อิงแกรมค่ะ ที่ทฤษฎีนี้ได้ชื่อว่าหน้าต่างโจฮารีนะคะ ก็เพราะว่าตัวแบบของทฤษฎีนี้จะมีลักษณะคล้ายกับบานของหน้าต่างค่ะ ส่วนคำว่าโจฮารีนะคะ ก็มาจากชื่อของโจเซฟบวกกับแฮร์รี่นั่นเองค่ะ โดยช่องแรก Open Self ทุกคนรู้ ตรงนี้นะคะเป็นตัวตนที่เราได้แสดงออกอย่างตรงไปตรงมา เรารู้ตัวแล้วก็ตั้งใจที่จะแสดงพฤติกรรมเหล่านั้น โดยเราเนี่ยก็มีจุดประสงค์ให้ทุกคนรู้เห็นแล้วก็เข้าใจค่ะ ในส่วนนี้จะรวมไปถึงความคิดความอ่านทัศนคติ แล้วก็มุมมองต่างๆค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นเราเนี่ยเป็นคนที่ชอบเล่นมุกตลก เวลาได้อยู่กับเพื่อนๆ เวลาได้สนทนากัน เพื่อนๆเนี่ยจะรู้เห็นแล้วก็เข้าใจในตัวของเรา ในช่องแรกนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยได้ใกล้ชิดแล้วก็สนิทสนมกับเพื่อนๆมากยิ่งขึ้นค่ะ ช่องต่อมา blind self เราไม่รู้แต่เขาดูออก ตรงนี้นะคะจะเป็นพื้นที่จุดบอดของเราค่ะ โดยที่เราเนี่ยจะแสดงพฤติกรรมออกไปแบบไม่รู้ตัว แต่ผู้อื่นที่มาพบเห็นนะคะก็จะรู้ค่ะ โดยตรงนี้นะคะอาจจะเป็นพวกข้อผิดพลาดหรือว่าจุดบกพร่องที่เราเนี่ยแสดงออกไปโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจค่ะ ยกตัวอย่างนะคะเราเนี่ย พูดจาตรง พูดจาทื่อๆ พูดจาขวานผ่าซาก เพื่อนๆในกลุ่มเนี่ยก็จะรู้เห็นค่ะ วิธีที่จะแก้ได้นะคะ เราจะต้องเปิดใจยอมรับและเพื่อนๆที่รู้เห็นนะคะ ก็จะต้องมาช่วยกันชี้แนะ เพื่อให้เราเนี่ยได้ปรับปรุงตัวให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ช่องต่อมาช่องที่3นะคะ Hidden Self เรารู้อยู่คนเดียวค่ะ ช่องนี้นะคะก็คือตัวตนที่เราได้เก็บซ่อนเอาไว้ โดยที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกความรู้สึกนึกคิดที่เราเนี่ยเก็บเอาไว้ โดยถ้าเราแสดงออกมานะคะ บางครั้งอาจจะทำให้ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์อันดีค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นเราเนี่ยอารมณ์ร้อนมากๆ เป็นคนที่โมโหร้ายรุนแรง เวลาที่เราเนี่ยจะพูดคุยกับเพื่อนๆ เราเนี่ยจะต้องพยายามข่มใจเอาไว้ เพื่อลดการปะทะ ลดการทะเลาะ หรือว่าเพื่อรักษาความสัมพันธ์ของเราให้คงอยู่อย่างยาวนานค่ะ มาถึงช่องสุดท้ายกันแล้วนะคะ ช่องนี้คือ unknown self หรือว่าไม่มีใครรู้ค่ะ ในส่วนนี้นะคะ เป็นตัวตนที่เราเนี่ยรอการค้นพบ โดยเราเนี่ยไม่รู้มาก่อนเลยว่าเราเนี่ยจะเจอมันไหม แล้วเราจะเจอมันเมื่อไหร่ แต่เราเนี่ยจะเจอมันได้ก็ต่อเมื่อเราเนี่ยได้ประสบการณ์ใหม่ หรือว่าได้พบเจอกับเหตุการณ์ที่เราเนี่ยไม่เคยคาดคิดมาก่อน อย่างเช่นพวกพรสวรรค์ต่างๆค่ะ และจากที่ได้อธิบายทั้ง 4 ช่อง ทุกคนรู้ไหมคะว่ามนุษย์เราเนี่ยมีทั้ง 4 ช่องที่ไม่เท่ากันเลย แต่มีอยู่ช่องหนึ่งค่ะ ที่เราควรจะขยายมันให้กว้างมากที่สุด ลองทายกันดูสิคะ เฉลยนะคะ ช่องนั้นก็คือ Open Self ทำไมเราถึงต้องขยาย Open Self เพราะว่าการที่เราเนี่ยยิ่งเปิดเผยตัวตน ก็เหมือนเราเนี่ยได้ทำความเข้าใจกับตนเอง ความเข้าใจนี้นะคะ ก็ยังช่วยให้เราเนี่ยไปเชื่อมความสัมพันธ์กับตัวเราเองและคนอื่นได้อีกด้วยค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ เราอย่าเพิ่งคาดหวังให้ใครเนี่ยมาเข้าใจเราเลย หากเรายังไม่เข้าใจตัวเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ